ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เฮ้ย รู้ยังว่าโนหนึ่งแก๊งนี่มีเด็กใหม่เข้ามาแล้วนะ ให้ทายว่าเป็นใคร
ดันกินโดนัท
เออให้เดาให้เดา
ถ้าจะเมาขนาดนี้ไปเมาช่องตัวเองไหม
ซ้าย ขวา
เหรอ พูดเป็นช่องตัวเองแล้วนะ
เออ
จริงๆผมไม่ค่อยมาไลฟ์นะนานๆมาที
อันนี้เขียวไม่มีแน่นอนซ้าย
เพราะว่าพูดไม่ค่อยเก่ง
โอ้โห ขนาดพูดไม่ค่อยเก่งนะเนี่ย
ข้างล่าง
เขาแทรกไม่ได้เลย ไม่มีช่องว่างให้เขาแทรกเลยค่ะ
โอ้โหสตาร์บัคกินบ่อยมาก
หรือว่าพูดไม่ค่อยเก่งแต่อะไร
ซ้ายสุด
แต่อะไร
ฮะ
อะไรอะไร
ใช่ใช่
<laughs> ไม่มีแต่อะไร ถามไปเฉยถามไปเฉย
เบอร์เกอร์คิงเหรอสีแดง
เออ อ๋อ ชอบพี่ยูตอนด่าคุมแม่ พี่ยูหัวชนเสา
กลางซ้าย
อ๋อ
อยู่
อะไรที่แบบผ่านตาบ่อยๆมันก็จะเริ่ม
อุ้ยสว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 ยแล้วสวยแล้ว
ยากอยู่อ๋อให้เดาซ้ายขวา
นึงนะขอซับให้นะ
เฮ้ย มีคนตอบตอบถูกด้วยเด็กใหม่เรื่องเด็กใหม่ในโนหนึ่งแก๊ง
จริงอะแกอย่าเพิ่งเฉลยดิ
ไม่เฉลย
โอ้ยเดี๋ยวขอซับให้ เดี๋ยวมันเลอะยิ่งเลอะ
เออ
เดี๋ยวขอซับให้เดี๋ยวขอซับให้ครับ
มีคนแบบว่า มีคนตอบอ่ะ มีคนตอบถูก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวใบ้แล้วกัน เด็กใหม่ในโนโนหนึ่งแก๊งนะ
อืม
ก็คือ บ้านรวย
อืมใบขนาดนี้
เออ อะไร ก็หลายคนหลายคนบ้านรวย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เอาขนาด ขนาดพี่ฟอสอะ
ขนาดพวก
ฟอสไม่ใช่ครีเอทีฟธรรมดานะ เขาเป็นเจ้าของโรงงานกระดาษกับโรงงานปุ๋ยนะ
คงจะมีแต่เขาสินะ
เออ ใช่ ที่เป็นคนขายข้าวเหนียวหมู
<laughs> ทำไมอ่ะ
แต่ว่า เด็กใหม่รวยกว่านั้นอีก รวยกว่าพี่อีก แต่ว่าเขามีความสามารถนะ
รอดูเกิร์ลกรุ๊ป
รอดูรอดู
มีมีคนบอกว่ารอดูเกิร์ลกรุ๊ป ตอนนี้เรากำลังจะไปคุยกับคนแต่งเพลงแล้วนะคะ
อืม
รอดูด้วยฝากติดตามไม่ลืมทุกคน
แล้ว ล้างได้หรือยังอ่ะ ทุกคน
สิบครบครบยังอ่ะ
ยังยัง
ยังไม่ครบสิบนาที
รู้สึกว่ามันตกเหมือนน้ำตกอ่ะตอนนี้แม่แม่แม่
มันมันมันแห้ง เอ้ยมันหายเป็นฟอง โอ้โห ดูทิชชู่ที่แกใช้ดิ แกมันเป็นเจ้าพ่อทิชชู่อะบอกเลย ซับซับแต่เขาซับให้ เลิกเลิก มือน้อยๆเลิกหยิบได้แล้ว
อยากให้ เออ หายไปละ คอมเมนต์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยดเป็นน้ำตกจริงๆ
อ่า อีกสี่นาทีนะ เราจะมาดูกันว่าได้สีอะไร ทุกคนจะอยู่ร่วมเป็นสักขีไม่ตื่นเต้นอยู่แล้ว
ตื่นเต้นไหมแกตื่นเต้นไหมครับ อ่ะแกถือไหน
เพราะมันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว เฮ้ยไม่ใช่
แย่
ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว กะทรงสีส้มสั้นๆแบบนั้นนะ
แก
อืม
แก
อะ
แกว่าเราทะเลาะกันเรื่องอะไรบ่อยสุด
เรื่องอะไรเหรอ
อืม
ไม่ค่อยนะครับทะเลาะเหรอ
อืม
เรื่องอุเอิงตายคนแรก
อะไร เราไม่เคยทะเลาะกันเรื่องนั้นเลย เคยทะเลาะเหรอเรื่องเขาตายคนแรก
ไม่ค่อย ไม่ค่อย
เรื่องอะไร
เรื่องเมื่อกี้ไงบนรถอะ
เรื่องอะไร
<laughs> ใช่ไหม ฮะ เรื่องเมื่อกี้บนรถอะที่
อ๋อ
แกสะบัดบ๊อบใส่อะ
ใช่บอก
อืม
คือเอิงกับไปจะชอบทะเลาะกัน ไม่ได้ทะเลาะมากมายแต่ถ้าชอบทะเลาะเรื่อง ชอบทะเลาะเรื่องไปอ่ะชอบนัดคนเยอะ แล้วก็นัดแล้วก็ลืม แล้วก็ไม่บอก แล้วคนก็จะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมต้องบอกเอิง เพราะว่าเราก็มีนัดเหมือนกัน
ใช่ วันนี้นัดนัดเอิงใช่ไหมไอ้จริงๆอ่ะอันเนี้ยนัดละ <laughs> ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วคือนัดนานมากนัดว่าจะมาไลฟ์สดย้อมผมอะไรอย่างนี้ เออก็นัดมาหลายวันแล้วเราก็ลืมไงพอเราลืมเสร็จฮะวันนี้ก็ลืมเหมือนกันวันนี้มีนัดประชุมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยก็เลยแบบพอถึงสองทุ่มนะก็ลืมว่านัดคนมาประชุม แล้วพอแบบเออจะไลฟ์ได้ยังเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ดิมีประชุมก่อนสองทุ่ม แต่เอิงก็สะบัดบ๊อบใส่ครับ แค่นั้นแหละเรื่องมีแค่นี้ อืม แล้วก็
เป็น
แล้วก็ไม่พอนะพอผมประชุมอยู่ก็โทรมาเร่งอะไรอย่างงี้
ไม่ได้โทรมาเร่งจะโทรมาเตือนเพราะว่านิสัยแกอ่ะชอบเพลิน
ลืม ชอบลืมนะ
คุยเพลินใช่
เออใช่ใช่
แล้วก็เป็นคน
ชอบคุยเพลินเลย
เป็นคนปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นหมายถึงว่า ถ้าเกิดคนถ้าเกิดสมมตินัดใครไปอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ใครใครไปเสร็จคนไม่ค่อยเป็นแกมากกว่า ไม่อยากจะเมาครับเรื่องนี้ รู้ป่ะองค์เอิงเวลามีคนมีเบอร์โทรว่ามาขายประกัน คือยืนคุยมันครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่กล้ากดวาง งงเหมือนกันคนแบบนี้
<laughs> แล้วมันต่างอะไรกับ
คุยไม่พอนะจ่ายตังค์เลยนะ แล้วคิดดูดิเบอร์ใครไม่รู้โทรมาสวัสดีค่ะว่างคุยสักนิดนึงไหมคะอ่าได้ค่ะได้ค่ะคือว่า จะมาขายนู่นขายนี่ขายประกันแล้วแล้วนั่งอ่ะไม่ยอมวางครึ่งชั่วโมงแล้วบอกว่าแล้วบอกว่าผมเป็นคนปฏิเสธคนอยากไม่ดูตัวเองเลย
<laughs> ไม่ก็ก็
แล้วพอมาคุยอีกทีฮะเอิงจ่ายไปแล้วเหรอฮะ อะไรประมาณนี้ครับ
ก็บางทีพี่เขาก็พูดยาวจนน่าสงสารเนาะ
อืมเขาเป็นคนขี้สงสารสงสารคนขายประกัน ใครที่ขายประกันดูไลฟ์สดเนี้ยโทรมาเลยขายของเอิงเลยรับรอง
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ใจแข็งแล้วถ้าเกิดไม่ฟังตั้งแต่แรกก็จะไม่สงสาร
ขายออก อืม
โอ้โอเคโอ้มันซึมผมปะไปสระได้แล้ว
เอ้ย เย่
ครบแล้ว
มาดูกัน
ไปสระผมกัน
กลับแล้วเหรอ
โอ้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 
ไปลองไม่ที่เรียนนั้นหมด
ล้างแล้ว
ไปลอง
องเอิง spoil fan meet หน่อยมีคนบอก
ไม่ขับไม่ยากแต่ถ้า drift drift เท่ๆแบบฝรั่ง
ตอนนี้เอิงกำลังอยู่ในขั้น
ยากเลยใช่ไหม
ไม่ feel รถ
เลือก
feel รถบัมป์เลยอ่ะ
อ๋อ
มันมีช่วงนึงอะพอเหยียบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอพาไปไปสระผมก่อน
ไปดิลองดู
ตอนนี้ fan meet นะคะ โอ้แป๊บนึงนะ ตอนนี้แฟนมีนะคะ เอิงกำลังอยู่ในขั้นเลือกแฟนคลับอยู่มีคนส่งมาเยอะมากประมาณแปดร้อยคน แต่ว่า เอิงต้องเลือกแค่เออหนึ่งร้อยคนสำหรับ สำหรับการเข้างานในครั้งนี้ เพราะว่าสถานที่มีจำกัดเราจัดที่โรงหนังเสียงกล้องมาซึ่งเป็นโรงเด็กเนาะ
เอายังล้างยังฮะ
อ่ะเขาล้างให้เอ้ยเขาล้างให้หรือแกล้างเองเขาล้างให้ไหมแกหลับตานะแกต้องหลับตาเดี๋ยวเขาตาหลับตานะ
อ่า หลับละ โอ้ยเย็นเย็น
เย็นๆเออลืมอ่ะ
เอ้ยเราไม่เอาผ้าเช็ดตัวมาให้ จะเอามาขอล้าง
เหรอ
หลับตาได้เออพี่มา
โอเค
โอ้ยสีอะไรอะลุ้นจัง
แกแต่เขาเห็นแล้วสีอะไรอ่ะ
แกเขาให้ล้างด้วยน้ำอุ่นนะนะ สีอะไรอะทุกคน อยากรู้มาก สวยเปล่า สีอะไรสีอะไร สีอะไรอะมองไม่เห็นเลย
ได้ยัง
ล้างพอยัง
ยังไม่หมดเลย
อีกเยอะปะ
มาค่ะเดี๋ยวใส่ให้
เขาให้ล้างด้วยน้ำอุ่นนะ
ใครบอก
ในนั้นอะ
รอ
เออ
ฮะเขาเขียนได้เหรอว่าล้างด้วยน้ำอุ่น
ใช่ ใช่
อ้าวไม่ทันแล้วอ่ะดิ
แล้วทำไง
ไม่เป็นไรหรอก
หรอ
เออ
ไม่เป็นไรดีนะ
นะไม่รู้เหมือนกัน
ผิดทุกวิธี
<laughs> ฉีกทุกกฎอ่ะ อุ้ยแต่เหมือนสีจะสวยเลยแก
พอยัง
พอละไปแล้วนึงนะ
ปิดแล้วนะน้ำใส่ยัง
ใส่แล้วครับ
อ่า
โอเค อุ้ย
ขอเช็ดหน่อยเร็ว
อืมอืม
ๆ
อืม
มองไม่เห็นเลย
มันไม่เห็นเลย
เฮ้ยสีอะไรอะลุ้นมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ตอนนี้ก็ยังแสบหัวอยู่เลย
เฮ้ย
แต่มันไม่หายแสบอ่ะ
เหรอเดี๋ยวเอานี้ออกให้แป๊บนึงนะ
ทุกคนแบบผมจะร่วงหรือเปล่าเฮ้ยสีอะไรอ่ะ
อุ้ยสี แก
เฮ้ย ทำไมเป็นสีเนี้ย
มันยังไม่สม่ำเสมอเลย
ตายละ
เห็นไหมบอกแล้วว่าให้รออีก
ทำไมเป็นสีเนี้ย ว่าแล้วเขียวมีคนบอก
แต่ว่าตรงที่มันติดฟ้ามันสวยมากเลยนะ
โอ้โห
ตรงแกดูตรงข้างหลัง
ยิ่งกว่าเดิมอีก
ตรงข้างหลังอะสวย แกส่องดูเห็นข้างหลังวะ
ไหนอะ
เห็นป้ามันเป็นสีน้ำน้ำเงินเทาๆเกือบเข้มเลย
มันดูแบบ
ไหนๆไปดูแสงปกติสิ
ดูเหมือนย้อมไม่เสร็จนะ
เออมันเหลือตรงโคนแกโคนอีกรอบนึงล่ะ
เขียวเข้ม
หมักอีกรอบนึง
ไม่หมักแล้วแสบ
อุ้ย
พอแล้วหมักอะไรสองรอบ รอบเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทำร้านก็ได้ถ้ามันไม่ดี เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ปะ
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับ ได้อยู่ปะ
ไหนดูจิไหนดูจิไหนดูจิพอได้
เหมือนมีคนรู้ว่ามันจะเป็นสีนี้
อะไรนะคะ
ถมดำไปเลยดิมัน
ไหนไหนดูซิพอได้ไหม
พอ
ได้นะไม่ได้หรอ
ได้เหรอ ไม่รู้ดิ คนว่าได้ไหม
สวยอยู่นะสวยไหมได้อยู่เห็นไหม
หรอ ดีกับส้มเนาะ
ดีกว่าเยอะ
หรอ
เออคุณลูกค้ารบกวนนั่งนิดนึงนะคะเดี๋ยวคุณช่างจะ
ช่างคนนี้
ช่างมือใหม่พอจะเปิดร้านผ่านไหมคะ อืมแกแต่ตรงที่มันติดสีเนี่ยมันสวยมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่มันน้ำที่มันเข้มอ่ะ
โอ้โคตรจะเทาเลย
<laughs> ฟอนต์มาดูให้หน่อยดิ
โอ้โห
ฟอสมีปัญหามากปะ
เฮ้ย
เฮ้ยฟอนต์หล่อเลยอะ
เฮ้ยมันเทาอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันสวยเห็นไหม
มันเทาตรงไหนวะ <laughs> ซื้อสีผิดแล้วเนี่ยทำไมมันสีเขียวอ่ะ
ก็สีเหลืองกับสีอันนี้ผสม
ดูฮะ อันนี้ปก เขาเรียกว่าย้อมไม่ตรงปก
เฮ้ยก็ตรงอยู่นะ
โดยช่างอุงเอิง
ดูดิ
หึเอาอะไรมาตรงหึ
เนี่ย
ไหน
เถียงอีกหึ ตรงไหมทุกคนตรงปกไหม
เสียคนหมดอะไปฟังเอิง
เออตั้งแต่ตั้งแต่ทรงละ
มันเทาตรงไหน
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องผมอย่าไว้ใจอุงเอิงนะครับ
โอ้
อ่ะเสียใจไปสิ จริงไหม
ไม่จริง
ตรงปกไหมล่ะ
น้ำตาจระเข้
อ่ะดู ดูดูความตรงปก
ดูไม่ตรงตรงไหนแกดูหัวลิซ่า
เป็นศูนย์ แล้วมันไม่ตรงนี่ไง
มันเขียว
แล้ว มันไม่มีอะไรจะพูดหรอก
เอา เรียกพนักงานมาสิบคนให้ตอบให้ตอบว่าเทาหรือเขียว
เออ
เฮ้ยแล้วทำไมบางตรงนี้มันยังไม่เข้าเลยอ่ะ
เออบางที่มันก็เหลืองอ่ะ
เออ
แบบสับปะรดเลยอ่ะเขียวเหลืองอ่ะ
เหลือง <laughs>
<laughs> แกก็เขาบอกแกแล้วว่าแก
เขียวตะไคร่น้ำ
วากาเมะซัง
เฮ้ยแต่ว่าก็เท่อยู่ เห็นไหมเขาบอกว่ามาอีกรอบขอร้องเถอะ นะนะ
หมักอีกรอบแล้วมันจะเทาได้ไงอ่ะมันก็จะเข้มกว่าเดิมเปล่า
เฮ้ยมันเข้มกว่าเดิมเลย
เออ มันยังเหลืออีกเหรอ
เหลืออีกเยอะเลย
อ่ะ
จริงๆอีกรอบนึงแป๊บเดียวเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ มีคนบอกหัวด่างใช่ครับ
ใช่
หัวด่าง
ฟอนมีถุงมือไหมอะ
ทิ้งไปแล้ว
เฮ้ยเขาต้องไปซ้อมขับรถแล้วแก
โอเคเดี๋ยวรอแบงค์แบงค์จะมานี่รอแบงค์ก่อน
เอาตกลงแบงค์มาเหรอ
มามา
ฟอนเขาขอเขาขอถุงก๊อบแก๊ปหน่อยดิ
มาหรือเปล่า ทุกคนทำไมผมต้องย้อมอีกรอบอ่ะเกินไปไหมอ่ะ
แกอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนเขาก็หาว่าเขาบังคับแกแกจะทำไหม
ไม่
ไม่ก็เอิงบังคับก็ก็เอิงบังคับ
<laughs>
<laughs> แกจะไปไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ไหนล่ะครับ
หืม
ผมรออยู่เนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวกูขับไปเลยก็ได้
เร็วๆ ครับครับครับ
เออ
เราจะใช้เสียงสองคุยกับแบงค์ เดี๋ยวแบงค์รู้ว่าเป็นใคร พอแล้วเนาะ อ่ะดูดูหน้า อ่า พอแล้วเหอะนะ ก็ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับวันนี้ นะครับโปรดรู้ไว้ โปรดจงรู้ที่ทำลงไปมันไม่ตรงปก <laughs> ไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ก็สวยแล้วเนาะ ด่างๆอ่ะ เรียกผมว่าเจ้าสับปะรดนะครับสีสับปะรด เพราะว่ามันมีต้องไปซ้อมไหมนี่ขับรถเพราะพรุ่งนี้ต้องถ่ายคลิป ก็ต้องไปซ้อมขับก่อน เนาะไม่เป็นไรเนาะอ่ะเศร้าตีหน้าเศร้าละ ไม่เป็นไรแกก็ถือว่าครั้งแรก เออครั้งแรกก็ ผิดพลาดก็ไม่เป็นไร
แกพึงพอใจไหม
ก็ โอเคนะ <laughs> ก็โอเคนะ โอเคแหละมั้ง อืม นี่ดิโอเคแหละมันก็อืม
อีกรอบนึงเหอะเอออีกรอบนึง
มันติดส้ม เฮ้ยมันก็ได้อยู่ไม่เหมือนใครแก เป่าแห้งสวยอยู่เออไปเป่าก่อน โอเคครับ พอแล้ว
<laughs> ทำแบบที่สัญญา
เดี๋ยวไปเป่าเดี๋ยวไปเป่าก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอ่ะ
เออ
ว่าตอนแห้งมันจะเป็นยังไง ไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอเค แหม มาขอเมานิดนึง
เฮ้ยไปแล้ว
แกก็ไปเลยเขาจะเมาแก แน่แน่แน่ พอบอกว่าจะเมารีบผ่านมาเลยนะทำไมคุณคุณเป็นผู้มีความลับเยอะเหรอคุณ
เมาเรื่องอะไรบอกก่อน
SPD ฮะโอ้ย
ไปละ
ดูดู แบดบอย สะเรื่อยๆเดี๋ยวเทาเองค่ะเขาบอกเมาเรื่องความดื้อ สรุปใครคือเด็กใหม่คะใครคือเด็กใหม่ต้องรอ SPD เฉลยค่ะ ก็คือ จะเอิงจะบอกว่า งานแฟนมีต จะมีโชว์น่ารักน่ารักให้ดูคือครั้งนี้เป็นวันเกิดของเอิงอยากจะจัดแบบว่า แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็ จะมีโชว์น่ารักน่ารักนะคะ มันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยวจังเลย <laughs> จะมีโชว์น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ลองดูเลยนะคะ stream ลง YouTube ไหมไม่ได้ stream นะคะ เพราะว่าไปขอลิขสิทธิ์เพลงมาที่จะร้องในงาน เออ ไม่ได้ขอเขาแบบ stream ทำไงดี ก็ต้อง ก็ต้องฝาก เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะ ผู้โชคดีที่ได้มาในงานในการ เออ เก็บบรรยากาศดีๆสวัสดีค่ะ ไปให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเคไหม
เอ้ย
ก็ อย่าลืมนะคะทุกคน พรุ่งนี้ออซ่า <laughs> หนูไปแล้วนะ พี่ก็จะไปแล้วเหมือนกัน ทำภารกิจย้อมผมท่านเอเสร็จแล้วค่ะ ถือว่าสบายใจระดับหนึ่งเอ้ย ถือว่าสบายใจระดับหนึ่งไว้เจอกันใหม่ มารอดูรูปว่าท่านเอสเป็นยังไง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ